สวัสดีครับ ก็เมื่อวานก็ได้ลงคลิปไปบอกว่า ถ้าเพื่อนๆน้องๆหรือใครอยากจะเล่นเพลงของอิงเวย์อย่างเช่น Far Beyond the Sun ให้ได้สักท่อนหนึ่งเนี่ยมันต้องผ่านด่านอะไรบ้างนะฮะวันนี้ก็พอจะมีอะไรมาแบ่งปันให้เพื่อนๆกันว่าไอ้ด่านที่ว่าเหล่านั้นน่ะมาเริ่มต้นดูกันก่อนเลยว่า เพลง เนี้ยอิงเวย์ได้ประพันธ์แล้วก็เล่นไว้นะ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะครับก็มีอิทธิพลต่อความ คิดของมือกีตาร์ในสายเนี่ยอยากจะเล่นในนีโอคลาสสิกปั่นกระจุยกระจายนะฮะ มีอิทธิพลต่อมือกีตาร์ทั่วโลกเลยเห็นคน cover กันไปทั่วโลกยันรัสเซียยันอเมริกาใต้ยันบราซิลยันยุโรป นาโต้ยุโรปเหนืออะไรเงี้ยนะฮะยันประเทศจีนนะเด็กตัวเล็กๆหน้าตามึนๆก็เล่น Far Beyond the Sun ไปแล้วอย่างเงี้ยนะซึ่งแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่ เป็น ข้อมูลหรือเป็นศาสตร์ที่ถ่ายทอดกันได้ง่ายๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องโอ้ต้องโอ้เรียนจบเอกดนตรีเด็กจีนตัวแค่เนี้ยนะ ตัวเนี้ยเอากีตาร์ตั้งในกีตาร์สูงกว่าหัวเล่น Far Beyond the Sun แล้วนะเล่นดีด้วยนะเออมันเป็นอะไรที่แปลกนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกัน เท้าความก่อน Far Beyond the Sun เนี่ย ผม เล่นอยู่ในคีย์ A flat ซึ่งเป็น F minor นะครับ แท้ที่จริงแล้วอิงเวย์เขาก็ใช้สายเบอร์ศูนย์แปดแล้วก็ drop สายนะฮะ สายบนเขาเนี่ย เป็นเบอร์สี่หกด้วยซ้ำนะฮะ ผมเคยใช้อยู่ครั้งหนึ่ง สายล่างเนี่ยเป็นศูนย์แปดก็จริง แต่สายบนเนี่ยเขาใหญ่นะเป็นสี่หกนะซึ่งปกติถ้าศูนย์เก้าเนี่ยสายบนเป็นสี่สองใช่ไหม นะเห็นไหมซึ่งแสดงว่าสายสี่ห้าหกของเขาเนี่ยจะใหญ่ปกติซึ่งเขาอาจจะต้องการ riff กีตาร์ที่ ดุเดือดและเข้มข้นกว่าปกตินิดหนึ่งแล้วก็สายล่างค่อนข้างแหลมนะฮะ นะเสียงอาจจะ reverb กังวานก้องๆนิดนึงนะก็เอามันอย่างนี้แหละนะครับ พอ sound เนี่ยเวลาไปเล่นกับเพลงมันจะพอดีเลย เล่นกับ backing track นะครับผมก็ทำไว้ในหลายๆโซน เมื่อเขา drop สายนะครับใน tab แล้วก็ใน backing track เขาจึงมาตกที่จับที่เป็น F sharp minor นะครับ นะครับ ผมลด reverb delay มันหน่อยแล้วกันนะรบกวนหูแล้วกัน ประมาณนี้ฮะ นะครับน่าจะได้ ก็ทำกันสดๆนะฮะไม่มีการตัดต่อนะครับ เมื่อเขา drop สายใน tab ต่างๆ position มันเลยกลายเป็น F sharp minor แต่สเกลต่างๆก็ยังเป็นสเกลหลักที่เป็น minor เป็น harmonic minor และเป็น augment ที่เรียกว่า diminish แล้วก็การเล่นด้วยเสียง dominant ของทางเดินแบบ diminish ในบาง part ที่ตัด strip มาโน้ตครึ่งเสียงครึ่งเสียงเสียงมาเล่นอย่างเช่นนะซึ่งก็เป็นลูกนิยมลูกฮิตที่แนวนีโอคลาสสิกก็ทำอย่างนั้นมาตลอดนะครับ แต่ทีนี้ผมเนี่ยกีตาร์ไม่ drop สายไปเล่นที่ F minor เลย เพราะมันจะตรงกับ backing track ที่เป็น backing track ที่ตั้ง E flat แล้วก็มาเล่นที่ F sharp minor พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจได้ว่า position ของผมเนี่ยเป็น position ที่เกิดจากการแกะด้วยหูนะครับ เอ้ามาดูด่านแรกที่จะต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อจะเล่นตาม tab หรือจะเล่นตามที่ผมแนะนำให้ดูก็ได้ เพราะว่ามันก็ห่างกันแค่บาร์เดียวถอยกลับไปตรงนี้ ซึ่งผมไม่สะดวกในการอ่าน tab นะผมขี้เกียจเรื่องง่ายๆกันขี้เกียจอ่าน ก็เลยแกะมาด้วยหูนะฮะแล้วก็ฟังทีละ pattern pattern ทีละสองห้องสามห้องบ้างสี่ห้องบ้าง แล้วก็เล่นตาม แล้วก็เดาด้วยทฤษฎีที่มีอยู่ในหัวนะครับ แล้วทฤษฎีนั้นก็เป็นทฤษฎีเดียวกับที่ที่ที่มือกีตาร์หลายๆ คนเขาก็ใช้กันอย่างเช่น diminish นะครับ สี่นะครับ หรือ minor เห็นไหม harmonic minor อ่ะ มาดูกันก่อนเลยด่านแรก สเกล ถ้าเป็น F minor เห็นไหมฮะ harmonic นะครับ minor ตรงนี้มีอันไหนบ้าง ตรงนี้มันก็จะมาประกบกับตรงนี้แหละ F minor F minor เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูนะ เห็นครับ minor เพราะฉะนั้นเราจึง ทำความเข้าใจของ position ของสเกลที่เกี่ยวข้องซะก่อนนะครับ เมื่อ F minor มาตรงนี้ นะครับ ครับ เอาละเมื่อเราเริ่มเข้าใจแล้วลองมาฝึกด่านที่สองก็คือการ run scale แบบที่เขาทำก็คือ sequence นิ้ว นะครับ อ้าว ได้ไหม ครับ อะไรพวกนี้นะฮะนี่คือด่านที่สองด่านแรกเนี่ยหา position ของสเกลอ่ะ ผมไม่ได้แนะนำให้ว่าคุณจะต้องไปเรียนแบบตาม tab เป๊ะๆนะครับพอคุณเรียนแบบตาม tab ไปเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อผ่านถึงช่วงเวลาหนึ่งไปเนี่ยคุณก็จะเข้าใจมันว่า tab เนี่ยมันอยู่ ใน position ที่ถูกเรียบเรียงมาด้วยความคิดตามทฤษฎีอยู่แล้วนะครับคุณเล่นไปเล่นมาคุณก็ไปมีความรู้เพิ่มขึ้นในเรื่องทางทฤษฎีคุณก็สามารถที่จะ หลังกลับมา back กลับมาเข้าใจมา learning มันใหม่นะครับ renew ความคิดใหม่นะ reborn ความคิดใหม่คุณก็อาจจะเข้าใจมันได้นะครับแต่ที่ผมกำลังบอกให้คุณ ฝึกแล้วก็ผ่าน step เหล่านี้ให้ได้ก่อนเนี่ย มันหมายถึงว่าพอคุณเข้าใจ step เลยเนี่ยมันจะง่ายหมดกับทุกเพลงเลยฮะ คุณจะเอาไปใช้กับอะไรก็ได้นะครับอย่างเช่นผมให้ดูว่า นะครับ diminish นะ ก็ อยู่ในพื้นฐานสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดที่ต้องทำความเข้าใจอย่างตำแหน่ง diminish นี้ ทีละสี่ เห็นไหมฮะ ครับ ครับ เอาละเริ่มเข้าใจแล้วฮะ F minor F minor เห็นไหมครับ ผมก็ไม่ได้จำตำแหน่ง position มันอยู่ตรงไหน แต่จดจำในทิศทางเสียงของสเกลของมันนะครับ นะครับ นิ้วมันจะลง ถูกบ้างผิดบ้าง อย่าไปซีเรียสตรงนั้นนะครับ เอามาดูตรงที่ว่า สิ่งที่ผมสิ่งที่ผมบอกเนี่ยมันก็คือพื้นฐานของเพลงนี้ทั้งหมด ในท่อนแรกก่อนที่จะเข้า jamming ระหว่างกีตาร์กับซินธิไซเซอร์แล้วก็มาท่อนที่ transpose key นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเดี๋ยวผมขอทำการบ้านก่อน เพื่อที่จะแกะ transpose ช่วง transpose key ให้ได้ทั้งหมดแล้วก็เอามาบอกอีกทีหนึ่งก็มันยาวนะเพลงนี้ถ้า tab จริงๆเนี่ยหลายหน้านะฮะ ผมเคยเปิดดูโอ้โหยาวเหลือเกินให้ผมอ่าน tab ผมบอกโอ้ขออ้วกก่อนได้ไหม <laughs> ก็เลยใช้วิธีแบบไม่ไม่ต้องอ้วกก็คือแกะด้วยหูมันซะเลย แล้วก็ไม่ต้อง drop สายเล่นฟังตามเสียงแล้วเล่นตามนั้นเลยนะครับ เอ้า ด่านที่สองนี่น่าจะเข้าใจเลยนะฮะไปหาดูนะฮะ นะครับ นะครับ อย่างเงี้ยเขาก็ใช้ minor เลยลงขึ้นมันประโยคตรงเนี้ยอย่างซึ่งท่อน intro เดี๋ยวผมก็จะพูดถึงด่านที่สามด่านที่สามนะฮะ นะ แล้วมาจบด้วย harmonic minor นะครับ แต่ intro ขึ้นด้วย harmonic minor ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าพยางค์นี้ต่อนี้ อันนี้ต่อนี้ท่อนหลังจากเนี้ย อืม ครับ นะครับ เล่นตามพยางค์ pattern นะครับเพราะฉะนั้นจึงสังเกตแล้วว่ากว่าที่เราจะเล่นเพลงของเขาได้เนี่ยด่านที่หนึ่งด่านที่สอง ด่านที่สามนะครับ ต้องเตรียมก่อนไหมเหมือนคุณกำลังจะวิ่งด้วยความเร็ว ร้อยเมตรทำลายสถิติเนี่ยให้คุณไปวิ่งในป่าที่มีหญ้ารกร้างมีก้อนหินวางและเกะละกะเนี่ยคุณคงจะทำลายสถิติไม่ได้นะให้ยูเซนโบลต์ไปทำลายสถิติอย่างนั้นก็คงทำไม่ได้ จึงต้องมีการปูลู่วิ่งให้ดีซะก่อนรองเท้าสตั๊ดที่มีปุ่มเป็น พิน ใต้รองเท้าต้องแน่นต้องอะไรหลายๆอย่างต้องเตรียมไว้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นถึงไม่แปลกว่าเวลาที่คุณจะเล่นเพลงสักเพลงได้ไม่ใช่ว่ามี tab มีฝีมือมีความไวเสร็จปุ๊บคุณจะสามารถไปเล่นมันได้เลย นั่นจึงเป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยถอยกลับออกมาเพราะคิดว่าตัวเองมีแต่ว่าไปเทียบแล้วก็ไม่สามารถทำได้อย่างนั้น แท้ที่จริงแล้วมันยังมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นอีกหลายอย่างนะครับเพราะความไวระดับเพลงของ กีตาร์ฮีโร่เหล่านี้เนี่ยนะคุณพลาดปุ๊บเนี่ยก็คือมันหลุดเลยจังหวะมันจับไม่ทันแล้วมันก็ฟังไม่ออกแล้วมันก็ไล่ไม่ได้เพราะมันไวเหลือเกิน เหมือนน้ำที่เชี่ยวกราดมาก โฟมตกไปปุ๊บเนี่ยกว่าจะหามันไปนู่นแล้วนะตายังมองไม่ทันเลยนะมันเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผมบอกนี่ก็คือด่านที่สองที่สาม คุณต้องผ่านให้ได้นะครับอ่า run scale อย่างนี้ อะไรพวกนี้นะฮะ ถ้าความไวหรือความแม่นยำของตำแหน่ง position scale ไม่พอเนี่ยต่อให้คุณรู้ต่อให้คุณเข้าใจมันต่อให้คุณเห็นแท็บ คุณก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนมันได้ทันเพราะว่า memory หรือส่วนจำบันทึกในความแม่นยำของคุณนั้นยังไม่ได้ถูกเรียงถูกจัดเตรียมให้ดีนะครับนี่คือจึงเป็นเหตุผลของ ด่าน ที่สามตามมานะครับเมื่อคุณได้ position ของการเล่นเช่น นะครับ นี่คือแค่ด่านที่สามนะครับ position ของการเล่น คุณก็เล่นตามไป นะครับ อ่าละเล่นตามอย่างนี้ได้ไหมแต่ฟังแล้วมันเหมือนดัดดาดถูกไหม นะ ด่านที่สามเนี่ย นอกจากคุณจะต้องมี position ที่จดจำได้แม่นแล้วเพราะว่าคีย์ของเพลงเขาเนี่ย มันจะ F sharp ก็ยากนะจะ F minor ก็ยากจะ F sharp minor ก็ยากจะไปอยู่บนคีย์อะไรมันยากหมดเลยฮะแต่สิ่งที่ไม่เกินเลยไปกว่านั้นคือทุกคีย์ที่มันเล่นเนี่ยสเกลแล้วทางเดินของ สิ่งที่เขาใช้เนี่ยมันก็อยู่บนพื้นๆของหลักสเกลแบบ minor harmonic minor diminish augment อะไรต่างๆที่เคลื่อนไหวแบบที่พูดไปเมื่อด่านที่สองนั่นแหละครับผม นะ เมื่อมาถึงด่านที่สามได้ตำแหน่งที่เล่น เห็นไหมฮะมันดัดดาด ตามโน้ตตามแถบเขียนตึดึดึงตึดึดึงตึดึดึง mute ปล่อย อ่า ทีนี้ผมบอกว่าด่านที่สามเนี่ย มันยังไม่พอมันยังต้องมี accent ของโน้ตที่ใส่ลงไปบนตำแหน่ง position ที่เล่นด้วย เห็นไหมครับ การ vibrato ที่เรียกว่า bending bar ต้องใส่ให้ได้พลังด้วย ไม่งั้นมันก็จะฟังออกมาเป็น เห็นไหมฮะ เดี๋ยวกิ๊กกิ๊กอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ นะ มันจะมีน้ำหนักของโน้ต ให้มีความรู้สึกแบบเหมือนเราฟัง Number five ของบีโธเฟนฮะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือ feel อ่า feel หรือ accent ของความเป็น Neo Classic ซึ่งในด่านที่สามเนี่ยผมก็รวมไปเลยในด่านที่สี่แล้วกันนะครับ อ่าถ้าจะให้ดูว่าเล่นยังไงทั้งเพลง นะครับผมเชื่อว่าหลายคนมีข้อมูลเหล่านั้นหมดแล้วนะครับแต่ด่านต่างๆที่คุณจะต้องผ่านมันไปจนถึงด่านที่สี่ที่ห้าจนสามารถฝึกซ้อมได้อย่างคล่องแคล่วด่านสุดท้ายด่านที่ห้าเนี่ย มันจะต้องผ่านความเข้าใจใน step อะไรบ้าง หนึ่งพูดไปแล้วสองพูดไปแล้วสามพูดไปแล้วสี่พูดไปแล้วนี่คือสิ่งที่กำลังจะบอกเรานะครับ นะครับ ไอ้แค่เนี้ย ทำให้ได้แค่เนี้ยเนียนๆเนี่ยก็เป็นเรื่องยากแล้วนะสำหรับบางคน เห็นไหม เห็นไหมครับ นะ บางคนเล่น มานี่นะฮะแต่ผมถนัดขึ้นด้านบน นะครับ diminish นะครับ บางคนเล่น นะ ก็แล้วแต่บางทีอิงเวเขาเล่นอย่างนี้บางทีเขาเล่นอย่างนี้ มันเป็นการ chilling vibrato ทำให้เสียงมันเกิดการมี dynamic นะครับ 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 scale position ตำแหน่งต่างๆมันถูกเรียบเรียงแล้วเล่นไปในตำแหน่งที่ผมทำให้ดูตั้งแต่แรกตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว นะครับ นะ ซึ่งผมแกะด้วยหูนะไอ้ของพวกนี้ก็มันก็ใช้พื้นฐานที่บอกเนี่ยใน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด่านนั้นนะครับ เอ้าลองมาดูกันสักท่อนหนึ่งนะครับ นะ แล้วก็ปามปั๊ม สองรอบ แล้วก็ดิมินิช แล้วก็ตามด้วย นะครับ เอ้า ข้ามไป เห็นไหม มันจะมีมิวอยู่ตลอด แล้วก็ ตรงนี้เขาก็จะเป็นเสียงฮาร์โมนิกนะครับ ผมกัดออกบ้างไม่ออกบ้างนะช่างมันนะฮะ เอาว่า position มันเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ท่อนนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ arpeggio นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น เห็นไหม มันจะเข้าฟอร์มของมันอย่างที่ผมบอกนะ เห็นไหมครับ นะครับ ใครจะไปเพิ่มอะไรก็ได้นะ แต่ว่าขอให้เม็ดและหน่วยมันเป็นพยางค์ที่ยังอยู่ในหลักของมันนะครับ อย่างนี้ก็ได้ฮะ หลังท่อนนี้ฮะก็จะใช้เทคนิคการวัม whammy bar whammy นะเรียกว่า bar whammy อันนี้มันใส่ไม่แน่นนะ ก็คงน่าจะมีประมาณนี้นะครับ ไปไล่เตรียมๆกันดูอยู่ ซึ่งหลังจากนี้ถ้าคลิปที่ใครอยากจะสนใจ เล่นให้มันเอาทุก part เลยทีละส่วนทีละส่วนเนี่ย ก็ลองมีฮะรวมๆตัวกันมาหลายๆคน request กันมาผมอาจจะทำให้ละเอียดเลยว่าทีละส่วนทีละส่วนเล่นยังไงเล่นยังไงเหมือนแบบเหมือนแบบจับมือสอนน่ะนะแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากที่จะทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์ของผมเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะมาเฮ้ยมาสอนเป็นเอาเป็นเอาตายอย่างนั้นครับ เพียงแต่ว่าถ้ามี guideline ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ในระดับที่ advance ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเห็นจุดต่างๆเหล่านี้เขาก็สามารถมีไอเดียมีทิศทางมีทางออกมีคนชี้ช่องทางว่าแสงมันอยู่นี่นะอย่าเดินไปที่มืดนะคุณเดินไปที่มืดคุณก็จะไปเจอในที่มันมืดๆนั่นแหละนะครับ อย่าไปมองในที่มืดสิคุณก็มาหามองที่มันมีแสงสว่างบ้างอย่างน้อยก็ช่วยได้นะครับผมก็ไม่ได้เก่งหรือกูรูอะไรแต่ก็พอเล่นได้ฮะเอามาแนะนำได้ขอบคุณมากครับ